อัปเดตล่าสุดราคายางประจำวันพุธที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม หกหก ขอบคุณข้อมูลจากสำนักงานตลาดกลางยางพาราจังหวัดสงขลาการยางแห่งประเทศไทยหรือกยท น้ำยางสดณหน้าโรงงาน ดี อาร์ ซี ไม่ต่ำกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประจำวันพุธที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม หกหก ราคากิโลกรัมละ สี่สิบเอ็ดบาทหกสิบ สตางค์ ถัดมาเรามาเช็คกันต่อกับราคากลางเปิดตลาดประจำวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม หกหก ชนิดยางชนิดที่หนึ่ง ยางแผ่นดิบคุณภาพดีความชื้นไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ ราคาอยู่ที่ สี่สิบสี่บาทสามสิบเจ็ด สตางค์ต่อกิโลกรัม ยางชนิดที่สอง ได้แก่ยางแผ่นรมควันชั้นสามไม่อัดก้อน ราคาอยู่ที่ สี่สิบหกบาทสามสิบ สตางค์ต่อกิโลกรัม ชนิดสุดท้ายนะคะ ได้แก่ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ราคาอยู่ที่ สี่สิบบาทหกสิบเจ็ด สตางค์ต่อกิโลกรัมค่ะ ราคาก็ถือว่าค่อนข้างที่จะต่ำกันเลยทีเดียวในช่วงอาทิตย์นี้ค่ะ เมื่อเทียบกับราคาเมื่อวานน้ำยางสด ราคาทรงตัวไม่ปรับขึ้นปรับลงเนาะ เพราะเมื่อวานวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม หกหก ราคาก็อยู่ที่ สี่สิบเอ็ดบาทหกสิบ สตางค์ต่อกิโลกรัม โชคดีร่ำรวยทุกท่าน คลิปนี้แอดมินลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ